สวัสดีครับ พบกับรายการ ShapeLifeByKrich นะครับ วันนี้นะครับ ก็ยังเป็นตอนต่อนะครับจากดร.ณัฐนันท์ พักโภคทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วนะครับ วันนี้ ก็จะมาคุยเรื่องที่ ผู้หญิงนะครับ ทรมานมาก อาจารย์นกแก้วนะครับ เป็นโรคมดลูกอักเสบครับเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็หมอแนะนำให้ผ่าตัดมดลูก เพื่อที่จะหายจากอาการปวด อาจารย์นกแก้ว ก็ไม่ยอมไปผ่าตัดนะครับ เพราะว่าเกรงว่าถ้าตัดมดลูกออกไปแล้วฮอร์โมนในร่างกายจะผิดปกติ ก็เลยอดทนเอานะครับ แล้วก็กินยา ไปเรื่อยๆ ยาทุกแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันนะครับก็กินมาก็ไม่หาย หายเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็ไม่หายขาดสักที แต่อาจารย์นกแก้วมาเจอยาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการมาเจอโดยบังเอิญหรือมาเจอโดย บุญมาวาสนาส่ง พอมาเจอตัวนี้นะครับ และอาจารย์นกแก้วก็นำไปทดลองใช้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวอาจารย์นกแก้วจะเล่าให้ฟังว่า ใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วได้ผลยังไง ไปฟังเธอกันครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นกแก้วค่ะ ดร.นพนันท์ก้องภักทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้จะมาบอกในเรื่องของผู้หญิงตกขาวนะคะมดลูกต่ำหย่อนคล้อยมดลูกอักเสบนะคะ อันนี้เป็นอยู่ อาจารย์เป็นนะคะสำหรับเป็นมดลูกที่อักเสบแล้ว รุนแรงที่สุดก็คือตอนคลอดลูกคนเล็กนะคะได้ประมาณ5 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ง่ายๆเป็นคลิปบอกนะคะว่าเป็นยังไงคือลำบากทรมานเป็นประจำเดือนคือใครเคยเป็นตกขาวมันจะเหม็นมันจะอับมันจะคันถ้าใครเป็นมดลูกต่ำอักเสบคุณจะรู้ว่าทรมานสุดๆยิ่งเป็นประจำเดือนยิ่งแบบสุดๆนะคะอธิบายแบบแค่นี้คงเข้าใจสำหรับคนที่เคยเป็นอะทีนี้มาดูเวลาเราเป็นมาแล้วเนี่ยเราจะรักษายังไงเป็นแล้วหายเองค่ะหายเองโดยที่ว่าใช้ตัวนี้แหละค่ะเป็นหายเองนะคะไม่ใช่ไปเอาคำพูดอื่นมาพูดคือหายเองด้วยตัวเองนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับความรู้หรือบุญที่ท่านดร.พิเชษฐ์ท่านให้มานะคะคือแบบว่าถ้าไม่มีบุญไม่เจอแน่ๆอะที่วิธีการใช้ง่ายๆใช้มัดเซลค่ะ มัดเซลขวดนี้นะคะเปิดออกมาค่ะ แล้วใช้ผ้าอนามัยสอด คือเราจะทาแค่ข้างนอกมันซึมได้แค่5 เซนถ้าว่าเรายัดเข้าไปเลยตอนแรกนึกในใจโอ้โหต้องสอดเข้าไปยัดเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะยังไงอะไรยังไงกลัวพอเราใช้งานแล้วจริงโอ้โหคุณอยากจะมาบอกบุญมากใช้ผ้าอนามัยแบบนี้ค่ะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ โผล่ขึ้นมาแค่นี้ค่ะ ดันขึ้นมาเห็นไหมมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเทยาเข้าไปปาบยาเข้าปาบอย่างเงี้ยค่ะ เท่ายาสีฟันหรือใหญ่กว่ายาสีฟันนิดนึงก็ได้แล้วใช้มือสะอาดนะคะทา เนี่ยนวดลงไปเลยค่ะทาลงไปตรงที่มันเป็นผ้าอนามัยนี่แหละค่ะผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ อาจารย์ใช้ของโซฟีสีเขียวสีเขียวแบบนี้ค่ะ ไปซื้อที่แมคโครมีนะคะแมคโครโลตัสอะไรอย่างเงี้ยมีที่อื่นไม่มีเซเว่นก็ไม่มีอ่ะเสร็จปั๊บนะคะมันจะมีเชือกอย่างนี้ถ้าใครไม่เคยใช้ สอดเข้าไปค่ะนั่งกลางๆแล้วสอดเข้าไปได้เลย สอดเลยนะคะต้องนั่งนะถ้ายืนจะสอดลำบากมากถ้านั่งจะสอดง่ายเสร็จแล้วดึงไอ้แท่งพลาสติกนี้ออกมาด้วยนะคะ มีคนเอาไปทำแล้วมาทำไม่ถูกดึงแท่งพลาสติกออกมาปุ๊บเราเอาไอ้ตัวที่เป็นผ้าอนามัยให้อยู่ข้างใน4 ชั่วโมงนะคะต้องบอกก่อนวิธีการทำงานใช้4 ชั่วโมงเปลี่ยนทิ้ง4 ชั่วโมงเปลี่ยนทิ้งวันที่ไม่มีประจำเดือนนะคะวันปกติกลางคืน2แผ่นอาจารย์ทำอยู่กลางวัน2กลางคืน2กลางวัน2อาจารย์ใช้เวลารักษา20 วันเป็นประจำเดือนไม่เจ็บแล้วใส่ส้นสูงได้นะคะใส่กางเกงรัดๆได้คือรู้สึกโหมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าไม่มีบุญไม่มีทางได้เจอจริงๆไอ้โซนี่เกิดขึ้นมาได้10 กว่าปีมีคนเอามาขายให้อาจารย์อาจารย์ไม่เคยสนใจเลยเพราะราคามันสูงมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกบุญอ่ะเขาแค่มาขายขายขายแล้วก็ได้ค่า PV ค่าแนะนำอาจารย์แล้วรู้สึกไม่โอเคไม่ make sense ไม่ได้สนใจตรงนั้น พอเราทำเองไปเจอเจ้าของอาจารย์มีบุญมากอาจารย์ได้เจอเจ้าของโดยตรงท่านเป็นคนคิดค้นเลยด้วยอาจารย์ไปสักคิ้วแล้วเจอท่านนะคะมีบุญมากๆทีนี้ได้ไปรักษาท่านบอกวิธีรักษาอย่างถูกต้องโดยที่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องการตลาดอะไรทั้งสิ้นพออาจารย์หาอาจารย์วันนี้อาจารย์อยากบอกบุญค่ะอยากบอกบุญนะคะทำแบบเนี้ยค่ะทำแบบนี้ตลอดไปประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะรับรองไอ้ตกขาวมดลูกหย่อนคือช่องคลอดมีปัญหาหายแน่นอน 100% นะคะลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ